ชีวิตของเราเป็นเหมือนสถานการณ์ชุดหนึ่ง ทุกสถานการณ์ไม่ได้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการ พวกมันอาจเป็นความล้มเหลว ความเจ็บปวด ความเจ็บป่วย แต่มันก็เป็นอดีต ถ้าเราไม่ยอมปล่อยมันไป และยังคงมีความคิดว่า ถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกล่ะ ถ้าฉันล้มเหลวอีกล่ะ ถ้าฉันล้มป่วยอีกล่ะ ตอนนี้ฉันสบายดีตอนนี้ฉันสุขภาพดีแล้ว ฉันหายแล้ว แต่ถ้าโรคนั้นมันกำเริบขึ้นมาอีกล่ะ ถ้าฉันลองดูแล้ว แต่ครั้งนี้มันไม่ดีขึ้นล่ะ ถ้าฉันเยียวยาความสัมพันธ์ แต่ถ้ามันออกมาไม่ดี ถ้าฉันไว้ใจพวกเขา แต่พวกเขากลับหลอกฉันอีก คำว่าถ้า เมื่อฉันคิดแบบนี้ ฉันกำลังพกพาอารมณ์จากอดีตเข้ามาในปัจจุบัน มันเป็นฉากหนึ่งในอดีต เป็นอารมณ์หนึ่งจากอดีต แต่เป็นเพราะมันยังคงค้างอยู่ตรงนี้ ฉันก็เลยนำอารมณ์จากอดีตเข้ามาสู่ปัจจุบัน ฉันกำลังส่งพลังงานนั้นออกมาสู่ปัจจุบัน พลังงานทำให้บางสิ่งเกิดขึ้นมาจริงๆ และบางครั้งเราก็เชื่อว่า กรรมรูปแบบเดิมๆก็เข้ามาหาเราซ้ำๆซากๆ โรคภัยเดิมๆ ความล้มเหลวเดิมๆ การปฏิเสธแบบเดิมๆ การทรยศแบบเดิมๆ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังทำสิ่งเหล่านี้ แต่กลับเป็นเพราะว่าฉันกำลังรู้สึกแบบนั้นซ้ำๆซากๆ ดังนั้นเมื่อฉันรู้สึกเหมือนเดิม ฉันก็ส่งพลังงานเดิมๆออกไป และสิ่งเดิมๆก็เกิดขึ้น ถ้าฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิม ฉันก็ส่งพลังงานที่ไม่เหมือนเดิมออกไป แล้วชะตาชีวิตของฉันก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นรูปแบบของกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซาก จึงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสถานการณ์ แต่รูปแบบของกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซากนั้นเป็นเพราะฉันมีอารมณ์เดิมๆ วันนี้ลองหยุดสักครู่และเช็คว่ามีสิ่งใดที่คุณยังคงยึดเอาไว้และเชื่อว่ามันอาจเกิดขึ้นอีก แล้วถามตัวเองว่าคุณอยากให้มันเกิดขึ้นอีกใช่ไหม ถ้าไม่ก็อย่าคิดแบบนั้นอีก ขอให้สร้างความคิดและบันทึกมันไว้ในฉากของจิตใจว่า มันเป็นอดีต มันจบแล้ว มันเป็นบัญชีกรรม มันจบแล้ว มันจบแล้วจริงๆ และจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกต่อไป ปัจจุบันของฉันสวยงาม ฉันเลิกกังวลกับอนาคต ฉันเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตที่สวยงาม